มาให้กำลังใจด้วยนะครูปาล์มค่ะ
ครับผมก็จะสดใสสมวัยขึ้นมาอีกนะครับเมื่อสักครู่นี้เสียงกรี๊ดดังฟังชัดมากนะครับ
ใช่ ข้างในนี่คือเสียงเขาเห็นเพื่อนเขาครูปาล์ม
ใช่ตอนนี้กำลังตื่นเต้นที่เห็นเพื่อนนะครับแต่คุณครูบอกไปแล้วว่าเป็นผู้ฟังที่ดีจะต้องรับฟังด้วยความเงียบนะครับและปรบมือให้กำลังใจนะครับในตอนที่แสดงเสร็จเรียบร้อยนะครับ
ใช่ใช่
เดี๋ยวให้เวลาลูกๆนะครับ น้องๆอนุบาลได้จัดแถวสักครู่นะครับ
หลังจากการแสดงชุดนี้จะเป็นละครใหญ่แล้วครูปาล์ม
ใช่แล้วเนี่ยเดี๋ยวสักพักจะมียักษ์ออกมา
แต
เนี่ยคนที่คุยเตรียมเลย
่ ว่าถ้าเสียงดังแบบนี้ละครอาจจะต้องพักไปก่อนนะ
พักไปก่อนแล้วนักเรียนล่ะครับขึ้นชั้นเรียนก่อนไหมถ้างั้น
ก็นั่งสมาธิก่อนไหมล่ะ
นั่งสมาธิก่อน
นั่งสมาธิสงบสติอารมณ์แหละทีเนี้ยนะคะ
นักเรียนทั้งหมดนั่งตัวตรง นะครับตอนนี้น้องๆอนุบาลที่อยู่บนเวทีครับเด็กๆฟังสัญญาณจากคุณครูนะครับเดี๋ยวคุณครูให้สัญญาณไหว้สวยงามนะครับ น้องอนุบาลบนเวทีทั้งหมดแถวตรง ไหว้สวยงามพร้อมกันครับ1 2 3สวัสดีครับสวัสดีค่ะนะครับ ขอเสียงปรบมือต้อนรับการแสดงของน้องอนุบาลครับ
ท่านผู้ปกครองสามารถเข้ามาถ่ายภาพลูกๆของท่านได้นะคะเชิญด้านในเลยจ้ามาได้เลยค่ะ มาเก็บภาพบรรยากาศใกล้ๆได้เลยนะคะ
นานานาเอ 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 นานานา มองนานๆคนสวยต้องมองนานๆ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 
มองแบบนั้นทำไมเธอทำให้ใจฉันกลัวมองตอนที่ไม่รู้ตัวตาเธอช่างเจ้าชู้จังมองแบบนั้นทำไมเธอทำให้ใจฉันกลัวมองตอนที่ไม่รู้ตัวตาเธอช่างเจ้าชู้จังเธอมองมาทำให้ตามันสนจนต้องมองคนสวยน่ารักใจมันอยากจะบอกรักตามองตาดูว่าเธอนั้นคิดเหมือนกันกับใจของฉันที่มันคึกนึกและอยากจะบอกรัก
สวยต้องมองกันหน่อยไม่สวยไม่มองให้ใครเห็นทุกวันจะเดินมาเดินมาทำอะไรอยู่ตรงนั้นยังนั่งฝันนอนเพ้อพอคิดถึงเธอแล้วใจมันสั่นอยากรู้จักเธอสักนิดเรื่องอื่นไม่ต้องไปคิดไม่ว่าคุณจะเป็นใครมายังไงมายังไงแล้วว่าแฟนคุณจะมีหรือไม่มีฉันไม่เกี่ยวคุณชื่ออะไรมายังไงมายังไงแล้วก็สวยเอาอย่างงี้งั้นมาเดินคนเดียวจะไม่รังเกียจก็ยินดีที่ได้รู้จักมองคุณมานานผมก็เลยอยากทักถ้าไม่รังเกี ยจก็ยินดีที่จะไปส่งเดินตามมาเลยไม่ต้องทำเป็นงงนานานาเอ นานานาเอ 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 นานานา มองนานๆคนสวยต้องมองนานๆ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 
มองแบบนั้นทำไมเธอทำให้ใจฉันกลัวมองตอนที่ไม่รู้ตัวตาเธอช่างเจ้าชู้จังมองแบบนั้นทำไมเธอทำให้ใจฉันกลัวมองตอนที่ไม่รู้ตัวตาเธอช่างเจ้าชู้จังเธอมองมาทำให้ตามันสนจนต้องมองคนสวยน่ารักใจมันอยากจะบอกรักตามองตาดูว่าเธอนั้นคิดเหมือนกันกับใจของฉันที่มันคึกนึกและอยากจะบอกเธอไม่รวยไม่หรอกแค่ใจข้างในไม่ฟอคบกันหน่อยรับรองไม่ทำให้เธอต้องผิดหวังยังนั่งฝันนอนเพ้อพนึกถึงเธอแล้วใจมันหวั่นแค่เธอยิ้มให้สักนิดให้ใจได้เก็บไปคิด
Let's go. Oh yeah. ไม่ว่าคุณจะเป็นใครมายังไงมายังไงแล้วว่าแฟนคุณจะมีหรือไม่มีฉันไม่เกี่ยวคุณชื่ออะไรมายังไงมายังไงแล้วจะสวยเอาอย่างงี้งั้นมาเดินคนเดียวถ้าไม่รังเกียจก็ยินดีที่ได้รู้จักมองคุณมานานผมก็เลยอยากทักถ้าไม่รังเกียจก็ยินดีที่จะไปส่งเดินตามมาเลยไม่ต้องทำเป็นมองนานๆคนสวยต้องมองนานๆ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 
ครับขอเสียงปรบมือให้กับการแสดงของน้องอนุบาลนะครับ
จบลงไปเรียบร้อยเดี๋ยวคุณครูให้สัญญาณนะคะไหว้สวยงามนะลูกนะ1 2 3ขอบคุณค่ะ
ครับผมต้องไหว้ผู้ชมด้วย